เอายังไงบอกระยังได้เงินเพิ่มอีกสองพันจะเป็นห้าพันคันเพื่อน้อยนี่ออกเห็ดใหม่น่ะมันจะย่ายบอกระย่ายหรือว่าบระย่ายมันสีย่ายบอได้แล้วมันทั้งปูนสีย่ายยังเคาะตัวนี้ออกตัดตัดตีนี่ออกแล้วก็เคาะเบื้องนั้นออกน้ำนะตอนนี้จะชื่อเอาข้อนตีมาเคาะมันก็คู่ออกได้อันนี้นะจะมียังก้อนอิฐแค่โบกี้ก้อนเนาะก้อนอิฐบบฮอดบบฮอด กลับสบาสดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนว่าสิเป็นทั้งฟังไทยหรือว่าฟังลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ บ่อคำกับยินดีต no ้อนรับพ่อแม่พี่น้องเขาสู่ซองของบ่อคำใไซบุทองพี่น้องเอ้ยอ่ามื่อนี่เนาะบ่อคำใไซบุทองได้เดินทางมาอาหาทางน้องอ้อมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหลังจากที่บ่อคำบได้มาหลายมื้อเนาะกับทางน้องอ้อมเพิ่นก็ได้ไปเที่ยวปักเซเนาะกับทีมงานเฮาไปกับเขาไอ่กึ่มใจสว่างกับตุสิตน้ำพี่น้องเอ้ยอ่ามื่อนี่ทางเฮาก็ได้เดินทางมาเนื่องจากว่าได้ยินข่าวไล่เนาะข่าวไล่แล้วมีข่าวดีน้ำเน่ก็คือสิ แปลว่าอ่าทางน้องอ้อมเพิ่นกะว่าเฮ็ดห้องน้ําอ่าทางซานอ่าอ้ายผู้เทศให้เฮ็ดบ่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะมปะไปก่อนเนาะหองน้ําก็ยังบ่แล้วเป็นจังได๋คํากสิพาพวกแม่พี่น้องไปถามข่าวเรื่องราวอ่ามันเป็นจังได๋เนาะพวกพี่น้องเอ้ยไปโอเคเนาะไปเฮาก็คือสิได้ไปับพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ย่างไปกันเลยเนาะโอทางมเวียง าามาเถอะโนาะมาหาเด็กเต็มเลยตาสบายดีน้องละสบายดีไปใ,ใช้มือกี่หาเจ้าฮะจากแล้วแหละเร็วอ่ะกระดงมาเชมให้กระดงมีน้ำเนาะมือีน้ำเลยฟ้ามีเมีวหน่อยน้ำได้หนิเนา <c oughs> ะเป็นไดงน้องออมไปเที่ยวม่วนบ่ <c oughs> ชจ็กมือไปนาะสองมือบ่เอาเนาะแล้น้องไปเทียบตักเชกับตู้ซิทพี่น้องเลยทางบ่อเขาบักไปน้ำเนาะอยากเบียดพี่น้องเลยบอหน้าบ่ไปยูเนาะบ่เคยไปยูก็ไปกับทีมงานแะไะเนาะไปกับเอ้กึมเจ้าก็ไปบ่ทัมกกึมักกึมมาให้บวันนี้

เขาฝากน้องเอาได้หลายอย่างเนาะได้ความรู้ได้เห็นเนาะได้เห็นประสบการณ์เนาะน้องล่ะเนาะอืมเคยไปิบ่บ่ได้เคยไปครั้งแรกครั้งแรกอันนี้ครั้งแรกองอ้อมเนาะพี่น้องเอ้ยอันนี้คือเฮาได้พาไปเที่ยวอ่าแตกต่างกันบ่กับอยู่บ้านเฮานี่แตต่างและบ้านคนก็มีแต่นหลังใหญ่ๆอืมแตกต่างกันหลายเนาะเล่หมู่มีทุ่งนาสดอกเนาะ anh bàn hào đâu là nó không bàn hào, cái bàn hào. tít bu tít khái, cày bu. nè nó đây lông bờ nó bay bay tạt fan. ô bay rồi. bay bòn điểu nó, tui nói này. bay mông, mì xà ring này rồi. khền xà ring như bao cháu này. áo chì chiu, nó nhưng ราคาแพงคุณแม่นแพงอยู่เนาะแล้วน้ำตกเรได้เห็นเนาะน้ำตกได้ไปเนาะไปน้ำตกก็ไปบ่ไปบนเดียวเอาไปบนเดียวเนาะ้อเอาเนาะมาค้ำกันไปคุยกับทางแม่น้องก่อนเด้อในเรื่องของน้ำเนาะสบายดีน้องละสบายดีเลยสบายดีน้องละ

ยังคุยครับแม่น้องอมอยู่เนาะเรื่องของน้องน้าพี่น้องเยสหรับเพ่นาชีวิตใจเนาะบยงเพ่นจังบเดเนาะสหรับคืออาสบายดีเด้อสบายดีทางทีมงานเานเสบายดีเนาะก็คือว่าเพิ่นสิยานี่คือว่าบ่ได้มีเรื่องเบ้ามีหยังบ่บ่ได้นั่นบ อันนี้เลยเนาะ,ะอตอนน้องอ้อมมาท่านได้มาแต่ปักเส้นนะ<อ>เพื่อนก็มาเฮ็ดเนาะเพื่อนก็มาต่อพวงรังคา,าก็เลยก็ไปซื้อตะปูให้<ม><ม>ไซื้อ <โด S 2> ตะปูเพื่อนบอไปซื้อตะปูไปซื้อตะปูให้เด้อเพื่อนบอกไปซื้อให้ตอนน้องอ้อมมาเลยเขาซื้อผักมะตี้อันบงกบนี้กับชาตัวนี้มันที่ทางเราบอกว่ามันห้อมบ่มันห้อมเราจะได้เหรีสองเมตรนะบนป้วงข้างหน้า ข้างล่งน่ะเ50ก็ยามันแต่ว่ามันได้ทังหน้า2เมตรโดยเออก็สั่งอยู่แม่นี่น้องก็ว่าเฮ็ดเอาเอาออกได้บ่เอาออกมาทีได้บ่อ2เมตรเยล้วเอาซํานี้แหละดีงามซํานี้ก็อยู่ได้แล้วอันถ่ายได้แล้วนะเลยเอาได้แล้วองามันก็กว้างเบอยู่พ่นอเนาะก็บ่ว่าหยังเลยสร้างนะสร้างเฮ็ดได้ก็เฮ็ด อาปติโตว่าเป็นดอกเบอนั่นนี่นะบคคยตัววาเป็นดอกบุคคยว่าอ่อยไเสียใจดอกตามตามพิ่นตะพิษตามใจพื้นมั้นี่ตรีติแล้วทางเอตีจำหนิมาว่ามันบอกงามจันทร์เรงสี่นะถ้ากุมเห็มาลือก็มีออกอกกรเทียตาตีมงกบอีลงนะนี่ช่โพดมันก็อยากชูงอยู่เนแต่ว่าใดมาเห็นก็ว่าชุ่ม่ล้ว้ันว่าเขากันกันว่าว่าด้วยความมา มีจัญญาบันเรื่องเห็ดเวียกเนาะนี่แหละที่รับปี้ชอบว่าง่ายเด้อคอยจอธิบายตัสิจอธิบายฟังถูกคนฟังนํำกันเนาะคำว่ามันก็บม่ได้นักหนาอย่างเราฮือฮือออกก็ได้มันเป็นเรื่องนึ่งเอาหือออกมันบม่ได้ว่าหือเบิดเด้อทุกคนมันก็ทันในเรก่ักครับให้เข้าใจทั้งสองพางสองพายเนาะแต่ก็บม่ได้เรื่องของเล่านะเราคือกยาเล่าเรายาเจ้าเบิงเอาคือคือห้องสี่ข่อยนี่ข่อยสี่สมุดลูกน้องข่อยเรียนเข่าบ่งามนี่เข่าสี่หาสิบสอบ เขาสีหาตนเรียนบ่ถือใจข่อยเรียนบวงามมันบ่เป็นระเบียบข่อยหึ่งออกเรียนมาลูน้องข่อยก็ต้องเห็ุคนงานข่อยก็ต้องเหตดเวลาเหตุเวียกนเวลาข่อยใจเงินข่อยใจให้เต็มที่มนข่อยบอกกับโต๊กแตกแล้วกับคนงานข่อยว่าข่อยให้เจ้าเดือนเท่านี้เจ้าต้องเห็ุเต็มที่ทุกอย่างแต่กับโบเมนว่ามันน้อยเดียวข่อยกับสีบอกสีใสสีนั่นโบเมนวามหมายคือแบบเขาต้องมีหน้าสีทำผิดชอบย เพราะว่าเขาได้หักงานแล้วแม่นความหมายเข้าใจบ่มมันคือนอกจากว่าเออเพราะว่าคือว่าคือสร้างนี่เป็นบ่ได้ถามว่าถัาก้จ๊าอย่างเิ่นบ่ได้ว้าว่าอยากได้เงินเพิ่มเงินยังบ่ได้เว้าอย่างไยบ่เิ่นอยากได้เงินเพิ่มอีกสนอะงพันจ<อ>ะเป็นห้าพันคันพื่อน้อยนี่ออกเฮตดใหม่นะมัน,นไง,ไง่ายบ่ โบได้ใหายด้วว่ะบบใ้ญ่มันสิใหญ่โบได้ดอกมันทั้งปูนสี้หญ่ยังเคาะตัวนี้อ๊อกตัดตัดเนี่ออกตัดตีนี่ออกแล้วก็เคาะเบื้องนั้นออกน้ำน่ะตอนนี้จะชื่อเอาข้อนตีมาเคาะมันก็คู่ออกแล้วนี่นะจะมียังก้อนอิดแค่โบกีก้อนเนาะก้อนอิดโบฮอดโบฮอดซาวก้อนช่ำขวานับเลยน่ะตอนนี้ก็สีดมเลยแม่น้องอ่องคว้ยเบื้องนี้เด็ดเด็ด มันโยกขอโทษเนาะทุกคนเลยสิ่งก็ทําออกกันรู้ออกได้นี่นะนี่คือคือเราบ่อยากเฮ็ดแล้วเนาะใจเราบ่อยากเฮ็ดแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นน้ํายังม่ใจเราออกแล้วน่าสิว่าถ้าใจเฮาเฮ็ดอย่างําเ็เฮ็ดได้มเนาะแม่นเพนบ่งผู้นี้อยู่แแม่นถูกต้องก็แล้วเป็นแพง2แพงทุบออกทุบออกหมดแม่นก็ยังได้ทุบได้ครับพี่น้องีไทยเอ้ามันบ่ใจแม่นอย่างก็อิอัน กันว่าเรื่องเรื่องยาแห้งสามพันนี่มันเกิดกไปหอบไ่ได้น้อยอะไรเห็ดอันนี้นะมันเอ็นน้อยหนึก็ยังให้ถุกเอ็นน้อยเดียวมินเดียวเนี่ยเขายังให้เลืออันนี้มัอยู่ใกล้กันซ้ำเนาะนี่แต่ไม่ง่ายก็เสยยูเนาะก็เป็นยางดอกเมืองเบืองไปกอนเนาะเมืองเบิองไปกอนเลยคันอย่างหุ่นแห้งเดี๋ยวบ่าเวียงกับบ่าวคำใช้ปูทองสี่รถืุดมาเนาะมาลมกันกเป็นยางดอกเลย่าเป็นกระมีแต่มียิ่งก็เป็นห่วงเนาะคนอ่าเนาะคนเท้าอาศัยกันนี่แหละคนเท้านะ เห็นกันย่ําได้ย่กันคั่นสมมุติว่าเออก็เมื่อยแน่แต่ย่ําย่ําลําบากเฮาก็เฮ็ดให้เพิ่นแน่หน่อยนึงเน่าว่าแม่ก็หมหะก็จรรยาบรรในการเฮีย ถ้าเมนน้องอ้อมปรส่วนสักส่วนมาอยู่นี่เราก็บ่มีดินมีหมูโย่แต่บางที่กับยูทูบเบอร์หลายช่องกับชิบูทูบเบอรฮนซ้ัว่าเรามาอยู่นี่มนมาปลุกตู้อต่ออยู่นี่มนอืโดยเมนน้องอ้อมเป่นละขอให้เพป็นมาอยู่มาอยู่ที่แต่ความหมายนี่คือเมนน้องอ้อมเราได้ทวงบุญคุณเด้อทุกคนข้อหมายว่าคือบุคคลเห็นใจเช่นกันรายการ่วยเหลือกันแน่ข่อยเิียวเทแทนใช่ไหมข่อยมนอ่าบรรเทาขอซัมนี่เนาะบ่ได้บ่ได้ โอ้ยน้องไปที่ไหนคนเอกโอ้ยมันสีนักหนาจังยังจะต้องมาล้มกันเป็นบ่อเล้าเป็นสังให้ก็โตกันแล้วมาล้มกันมหนึ่งมาเ้าก็เคยเฮ็ดเบี้ยขวมงานน้ำกันอยู่เนาะจ้าปลามักตรงไหนเขาสิแก้ให้ยหรือห้ยเมืนบ่อข้ออันนี้ออกกระซโอ้อยากได้สองพันผูโอ้เนาะงถ้มันกระซูเงลีเนาะเนี่อยากแซมฮอดเสาเลยนี่โอ้มันสีใสมันสีฮอตสัมกะระซูเลยทุกคนทม่หน้าพักบอกเอาขี้สูงแท้แม่งอ้อมมาได้เบิ่งน้ำเพลินบ่อ แล้วก็เป็นซางแล้วก็เบิ่งก็บอกเพิ่นให้ตัดลงอีกอยู่เพิ่นบ่ตัดเนาะบ่ตัดบอกแล้วเพิ่นว่าเออง่ายๆบ่แบบมักง่ายว่าซั่นซะบ่าเฮ็ด่ยสรุปสเรียบเฮ็ดให้มันไวเนาะเสียหญ้าปกขี้มาว่าซั่นคนเนาะนว่าแม่นคังเคยทางลาวเฮาก็เนาะเสียหญ้าปกขี้มาแหละทุกคนแบบว่าเสียไปแล้วแล้วก็แล้วเนาะอที่จริงมันก็ถ้าถ้าเพิ่นเฮ็ดนี่กน่าสิแล้วเด้อโอ้แล้วแเนาะตนงมานี่เนาะแม่นงอมเนาะ โดยเพราะว่ามันก็ใช้เวลาไ่ได้โดนเพราะบันไดดอกแต่ว่าเฮาเห็นนี่แบบเพื่อนก็เป็นุ้หญ่ได้แต่ว่าเพิ่นมาถิ่มไปแบบนี้มันบวกือมันบ่มีความรับผิดชอบแม่แม่โดยมียังก็ต้องไกลเกียกันแม่แม่อนาคตข้างหนเจ้าชีเจ้าชีวิตบ่เจ้าชีนี่ที่ทิ่มไปชีนบ่ได้ไลยแบบนี้นะเจ้ามีมีมือหนึ่งเจ้าสิเพิ่งโอ้คนอยู่ใกล้กันมันต้องแม่มันต้องได้พิ่งพระอาชัยกัน่แมนว่า ไต่เกาหน้าในก็มามาอาบมาโยมเมนบ่บ่ไแต่เกาหน้าในนี่ก็มาอาบมาโยมอยู่นี่อ่าไหนบอกเยงเลยนับแต่น้าใไส้ก็มาอาบน้ำเมนน้องอ้อมอ่าพยานใทวงมันคุ้นกันหอกตอนี้เนาะเนาะให้ทุกคนเข้าใจน้ำกันเนาะเป็นอย่างห้องน้าบ่แล้วเพราะว่าย้อนว่าเอฟซีกับทักข่ามาว่าเป็นอย่างห้องน้าคือนน่นแล้วแท้เงินนี่อย่างกูใหญ่เพิ่งกระจายไปแล้วกูใหญ่เพิ่งเองได้ถามเนาะกูลุงชัยเพิ่งนี่ เลยอ่าเพื่อนกระทำและเจ้าของเงินเพื่อนเพื่อนอยากให้มีของนําแต่ว่าตันนี้เช็ดทั้งเนื้อไร่บ้านนี่ไม่แล้องจ้างช่างไหมบอช่างไหม่มาจ้างช่างทีสองคนที่มามุ่งหลังเฮือนนี่เพื่อนโมเทกเกียวกับปูนบ่เออนั่นสองคนนั่นแหละเช็ดมาเห็ดอ่อจ้างสองคนนั่นแหละแม่ชีบไว้ในครับผิดชอบอย่างดีเนาะชอบอย่างดีเดียวมาเมื่อใดคอยซื้อน้ำเย็นอีกมาให้เพื่อนสองคนน่ะถือใจคอยสองคนนั่นน่ะเราใจเนาะโดยอีกอย่างนี่คน มีวุฒิภาวะอะไรกับคนมีความหู้คนให้เกียรติคนสองคนนะไข่เบิ่งข่อยหู้เล่แมนเนาะถูกคนเลาเขามาหาเป็นกับเป็นกับโรมนัมดีอยู่เนาะแมนโอ้เนาะกะโบเป็นยังเนาะเพื่อนตัดสินใจของเพื่อนเองของเพื่อนเองเลยน่าสุกคนเนาะม่น้้ออองก็บวาเพช่นเครียยดังแทนที่เขาก็เป็นผู้ใหญ่กันเบิดลได้เนาะแทนที่สิมานั่งร่มกันว่าจากันให้มันคุยกัน นั่นเองผมก็เอามาเคยมาเบิ่งผ้าใส่ยู่นี่อยู่แล้วพอใจตรงไหนบอกมาเนาะแก้ให้กันแล้ก็บุคคลบุ๋มเองท่านพอพอใจพอใจเรื่องของน้ำนี่แต่ว่าทางเอชซีเป็นคนที่ผู้จ้างเนาะเนคนผู้ที่จ่ายจ้างเงินนะแล้วป็นเบิ่งมันจังได้ก็ได้มันโมงามในตาเนาะเพิ่อนกับอกนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่มันกับไอ้ลิเนาะพูดพี่น้องเลยนี่ กเช่นทีว่ามันก็สูงอะไรแม่คันว้าใส่หลังคามันคุ้งหลังคาประชาชนเนี่ยทัดหนองอีกทีชิบเช่นนี่ยังนั่นอยู่นะกระชูงอยู่เนาะเอาลูกซันนี่ก็ยังได้แมนบอกสำคัญไปไดประตูห้องงามเนาะบุ๋มเป็นประตูเฮือนคือว่าบานเท่านี่กับท่านนัซังมาแมนบอกอ่ามันต้องตัดหนองได้เพราะว่าท่านนัซังบานมาถ้าบานมาได้บานเงาเนี่ยเขาตัดหนองบ่ไดเลยถ้าบานประตูเงา ว่ามันเขาสีเฮ็ดมาพอดีได้ถ้าบานประตูเาวนี้บ้านเขาท่านได้ออกมานี่เขาตัดนอกสันเขาไปซื่อบานมาใช้สันเนียนที่จริงแล้วก็ต้องหูเดียวเนาะเราวียงเนาะเนียเราต้องหูเดียวตาคนไปส้่งก็ชิวเนียเราต้องหูเนาะทฤีกำลังย่องเนาะว่าอี้เฮ็ดเลียกเก่งเลียกไว้ตอนก่อนทุชิตจะไป ปากซีเนาะตอนนั้นก็ตอนนั้นก็คือว่ามาเห็นก็คือว่าเห็ดแบบเเ็ดจริงจังอยู่เนาะลูกมันขยันเขาใจใส่บ่เขาแบบหูน้ำเพลินว่ามันมีเหตุผลยัางพวงเพป็นโมมานั่งล้มกันโมมาว่าจากันอย่างดีเนาะเพิ่นไปแบบเพิ่นถิ่มไปเลยนะแบบโมมาเปิดอกสิการ์ลดไปดื้อแล้วเป็นที่เป็นผู้ใหญ่น่ะโดยหนึ่งโมก็เป็นผู้ชายเนาะต้องกล้าว่ากล้าเห็ดโดย โมเมนต์ชิบ้ายากจญาติแจะาตม่ไเคก็เคยว่าว่ามี่ยังกับผ่าใครเบิรงน้องออมน้องแอมไมเร้อว่าโดยโบมันจะเปลี่ยนไปไม่ได้แล้วแบบนี้เมนเนาะเขาถามเห็นนักชนะนี่ในกาต่อไปกับถึงว่าชิได้คุยมีนยังกันกับเขากับโบโบผ้าเสียใจกันเมนโดยแต่กับโมเมนว่าพังความข่างเดียวเนาะทุกคนเนาะกะพังน้ำกันเลยให้กิซิตาชินคอมเมนต์มาเนาะงในไรกันได้เมนทุกคนเอ้ยเนาะโดยแต่ ตู้ชิดเคยว่าตลอดเนาะตู้ชิดบอกเคยโบโบหมักอยู่แล้วเนาะคนเอาเปรียบคนอื่นแมนแล้วก็คนมห้เกียรติคนอื่นก็คือคือเจ้ามห้เกียรติเจ้าของเองเนาะทุกคนเอ้ยบอกข้าเบื่อคอยเคยว่ากับทีมงานตลอดแมนกับคนบดีนี่ตู้ชิดบอกเคยยโดตู้ชิดผ่านมาเยอะยต่คนดี่ตู้ชิดยตนคนดีเนาะแมนแมนแต่คนแพ้คนดีบ่เป็นยังบ่เป็นยังหาเอาไม่เนาะซช้เลยอ่าหาเอาไม่มีหลายคนเหตุเป็นอยู่เนาะบ่เป็นยังมีหลายคนเหตุเป็นเนาะกับไม่แท้กับบ่ต้องไป เอาไตัวเลกคับเขาบาดนี้อยู่ใกล้กันก็ย่าเนาะเขาก็อยู่แต่เขาเขาก็อยู่แต่เขาส่วนของเขาแต่เขาบอกมาแล้วเขาเขาต้องว่ามากขต้องช่วยเขาเขาจะไปว่าคกับคนในบอกในบ้านกับคนอื่นก็ย่าช่างเขาช่างเขาเพราะว่าคนอื่นบริมาซอยเจ้าคนจิมาซอยเจ้าคือข่อยแล้วก็เอฟซีจากประเทศไทยเนาะส่วนลายเนาะในนอนของน้ำในน้อนของน้ำในก็เฮือนไมนต้องเป็นห่วงเนาะเลยเดี๋ยวจะขย่อยมา บม่ยากดอกเขาหน้าเบิดบอกเดี๋ยวเอามาให้เนาะโดยมีแต่เฮาเห็นหน้าที่ของเฮาเมน้องอ้อมเห็นหน้าที่ของเมน้องอ้อมพอเนาะก้อนคำโดยยูขิดดินเลิกํำได้ขุดลงไปเอาไผ่มาเผาก็ยังเป็นข้อนคำคือเก่าเมนยังให้เป็นแือนั้นเลยให้เจ้าเป็นครอบครัวเจ้าให้เป็นคือจังก้อนคำก้อนเพชรเยรนไนมาํำใดก็ยังเป็นเพชรเป็นคำคือเก่าเนาะคำนี้มาให้กำลังใจคือเก่าเป็นอย่างเด้อครับูเนาะเมนมาเป็นอย่างเด้อ เห็ดใหม่อันนี้ก็บ่ยากมาออกเห็ดใหม่เนาะตามที่เพิ่นบอกลับก่อนบานี้เนาะบานี้เนาะโดยโดยเนาะพี่น้องเอ้ยอะเนาะตัวพี่น้องเอ้ยอ่าก็คือสิประมาณนี้เนาะทางทีมงานเฮาทาตสิทธ์ทางตวีนก็ได้เข้ามาคุยถามเรื่องราวเนาะอ่าห้องน้ําเป็นจังได๋พี่น้องเอ้ยอ่ะเป็นหยังคือบ่แล้วเนาะแล้วก็คือปะทิมบ่ชอบแนวนี้อ่ะเรื่องาวก็คือว่า ทางทางเพิ่นนั้นหรือว่าทางอ้ายเพิ่นนั้นเนาะอ่าที่แม่น้องอ้อมเคยเอาให้มาอยู่ดินฐานั้นก็บ่ได้มาเว้ามาคุยมาจ๋าอย่างแแม่น้องอ้อมเว้าลเนาะแม่พี่น้องเอ้ยอ่กบ่ฮู้ว่าอ่าเพราะหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่จังได๋กให้เพ่พี่น้องเนาะตัดสินอ่ะ FC อ่ะคอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าเป็นจังได๋กทางเฮากบ่ฮู้คือกันเนาะเพิ่นกบ่ได้มาลมอ่าแล้วก็มาคุย กับแม่น้องอ้อมเนาะเพิ่นก็ไปดืด้อๆเลยเนื่องจากตั้งแต่เพิ่นได้ทีใหม่เนาะที่มีมาซอยเพิ่นทีซื้อทีให้เพิ่นก็เอาจากทีน้องอ้อมไปแล้วก็บบอกมาทูยมาอย่างห้องน้ำนี่ก็บบอกเลี้ยงเนาะไม่เปน็นไรเลยอ่ะกระทิ่มไปเลยเนาะเอากระครื้นประมาณนี้เนาะพ,พ่อแม่าพ,าาพ,มพีน่น,น,น้องบอกคอำขอขอบุญขอบคุณพ,พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของบอคำ แล้วก็บอกดขับโฆษณาของหมอคำไปเนาะหมอคำขอขอบขอคุณขอบคุณหลายหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะแล้วก่อนกล่าวคำว่าสบายดีเนาะอ่าคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้หมอค้ำเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอค้ำฮิตคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะหมอคำก็คือจะได้กล่าวคำ่าสบายด,ายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย